วู้ฮู้ แย่ชอบ intro ใหม่กันไหมครับท่านผู้ชม เนาะ intro ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วล่ะ ไม่ใช่อะไรครับท่านผู้ชม สวัสดี Minecraft Hello YouTube Hello Minecraft สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผมกัปตัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองวู้ฮู้ เย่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  นะครับ โอเค อย่างแรกก็คือวันนี้เนี่ย งงอะสิว่าทำไมไม่ใช่ Payment Day เนื่องจากว่าผมได้ทำ Project โรงแลกของไปแล้ว วันนี้น่าจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามันคือ Project โรงแลกของ 2.1 เราจะมาเริ่มอาชีพต่อไป ผมเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะทำสัก 4-5 อาชีพประมาณนั้น นะครับ โอเค ไป โอเคนะฮะ โอเค มา ชมครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมเตรียมมาไว้ไม้ สุปราสีชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบค้าหนังสือ ผมจะใช้อาชีพแลคเทิลนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลย redstone ไม่เกี่ยวนะ redstone คือหนังสือ โอเค โอเค เก็บไป เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็อันนั้นก็แค่เป็นสูตร craft เฉยๆ ไม่มีอะไร แค่ให้เห็นไง โอเค เดี๋ยวผมไป craft ให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม ก็คือว่าสูตร craft เราเนี่ยจะมาเริ่มที่ หนังสือ2เล่ม เสร็จปุ๊บก็ craft เป็น bookshelf craft เป็น lectern แล้วผมขาดอะไรเนี่ย ทำ lectern โอเค ขอทำ lectern อีกอันหนึ่งก็แล้วกัน ผมขอใช้ไม้สุปราดนะครับ มันเป็นไม้สุปราดนั่นแหละ โอเค นะฮะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ก็คือต้องการนี้ เอาเหล็กไปชุดหนึ่ง โอเค ไป นอน บ้านเห็ดของเรานะครับ อย่างนั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันเลย ไป โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ขอขอบคุณไคมาสเตอร์ในการตัดต่อ ตรงนี้ก็ทำทางเดินเพิ่ม ใน EP ที่แล้วผมไม่ได้ทำ มันไม่เหมือนในปกคลิป EP ที่แล้วก็ เนอะ นะฮะท่านผู้ชม ก็มันไม่เหมือนขอโทษขอโทษ อันนี้ขอโทษจริงๆ อย่างแรกก็คือผมจะต้องทำขวานก่อน โต๊ะครับ ต้องทำขวานก่อนเลยเป็นอย่างแรก อันนึงไม่พอ เชื่อผม เร็วเหล็กมาชุดหนึ่งไง ส่วน lectern อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันอีกที อย่างแรกก็คือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบทางเข้าทางออกใช่ไหม ซึ่งส่วนตัวเดี๋ยว ผมว่าผมจะแก้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า เวลาเดินเข้าเดินออกมันดูแบบไม่สะดวก สบายเลยกับชีวิตนะฮะ เก็บของไม่เป็นระเบียบก็อย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชมหานู่นหานี่ไม่เจอ โอเค 3ใช่ไหม ผมต้องการอีกอันนึง มีไหมเนาะ มีบิดอยู่ โอเค มาครับ แล้วก็ทำเป็นอันนี้อันหนึ่ง อาจจะมีคนถาม อ้าว แล้วพี่จะทำยังไงอะครับ พี่จะทำอย่างนี้ครับ ทุกท่าน ผมจะทำอย่างนี้ครับ ก็คือ จะขูดอันนี้ จะขูดอันนี้ทิ้ง เนาะ แล้วก็จะเอาทำให้อันนี้มันเป็นบล็อกเต็ม แปบแปบ มันจะได้เดินเข้าเดินออกสะดวกสบายหน่อย โอเค แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวแก้ก่อน โอเคนะ แก้ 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 ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น ขอแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ได้แล้ว เพราะว่าส่วนนี้ก็จะเป็นสแลบของไม้ซูเปอร์ ซึ่งเราเกิดที่ไบโอมซูเปอร์เรียน ออกไปไทก้านะฮะ อันนี้ก็คือไบโอมของไม้ไทก้า ซึ่งผมก็ได้ตัดมาใน ทางระหว่างทางไปที่หมู่บ้าน NPC ให้ถ้าสมมุติว่าผมพูดว่า NPC ให้รู้ไว้นะคะ ว่ามันคือ Villager ไอ้ห่อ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  ของท่านผู้ชมนั่นแหละ โอ้ย ปกติเรามาเนี่ยเราก็จะชอบเข้าแต่ทางนี้แต่บางทีส่วนใหญ่ผมจะเข้าทางนี้เนาะโอเคไป งั้นผมจะเริ่มไปสร้างกันเลย แปรรูปแปรรูปแปรรูป โอเคแปรรูปไว้ก่อนเลย นะฮะแปรรูป เดี๋ยว สิ่งที่เราต้องการก็คือ ผมจะทำ อะไรก่อนดีไปไม่ถูกเลยอะ ทำเป็นทางไว้ก่อนก็แล้วกันเอาอันนี้มาก่อน เอาประตูมาสักเท่านี้อ่ะฮะอ่ะฮะ อีก2อัน4อันสิ 4อัน 8อัน เอาอะไรมาเยอะแยะ คุณเชื่อผมนะ เอาเยอะนั่นแหละ โอเค แล้วก็ต้องการเหล็ก เอานี้มา เอาพลั่วมา เดี๋ยวพอเอาเหล็กกลับไป เอาไม้ขึ้นมา เอานี้มา50อัน ไม่ถึงชุดอะโอเค นี่เอาสแลบ โอเค สักประมาณนี้ สติ๊กเอามาทำไม ไม่ต้องเอามา โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม ต่อไปก็คือผมจะวางอย่างนี้ แปลบแปลบ นี่ไงท่านผู้ชม เวลาวางประตูนะคะ ผมแนะนำนะ สมมุติว่าเวลาท่านผู้ชมวางประตูเนี่ย วางดีๆ ไม่งั้นมันจะไม่เปิดแบบเปิดออกให้มันเป็นโดนด้านข้างนะฮะ นั่นไงว่าแล้วลืมอะไร ทุบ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  ขอทุบประตูก่อนนะ โอเค ขุดตรงนี้ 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 เปลี่ยนเป็นสแลบ มีคนขัดใจว่าแล้วพี่ทำไมตรงนี้ที่ผมวางบล็อกเต็มอะทำไมไม่ใช้สแลบ ตอนนั้นลืม ไม่ได้คิดไง โอเค ประตูนี้ถูกออก ท่านผู้ชมมันแหลกๆหน่อยนะ คือแบบ โอเค ก็ตรงนี้ ตรงนี้ หนึ่ง โอ้ โอ้ อีกแล้ว น้ำอีกแล้ว โอเค ไป แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมา เอามาทำเป็นสแลบ ทำมาก่อน ทำมาก่อน แล้วก็เอามาเป็นสแลบ ท่านผู้ชมครับ เวลาครับสแลบเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิน เพราะว่าถ้าสมมุติเกินอย่างนี้ใช่ไหม ท่านผู้ชมก็สามารถทำให้มันเป็นบล็อกเดียวได้อย่างเงี้ย สมมุติวาง อ้าว วางผิด ทำเป็นบล็อกเดียวได้ เห็นไหม แล้วมันเหมือนบล็อกแบบบล็อกจริงๆด้วย ก็แบบทำเกิน เกิน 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 เกินมาไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม โอเค อีกแล้ว เนี่ยท่านผู้ชมเวลาวางประตูมันก็จะร้อนๆหน่อย โอเคได้ละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสเต็ป ด้านหน้าเลย ก็จะเป็น step นี้ด้านหน้า นี่ step ด้านหน้านี้เลย ก็คือมาเป็น บล็อกเต็มนะฮะ ประตูเก็บไปไม่ได้ใช้แล้ว โอเค วางเป็นบล็อก1 2แล้วก็ shift แล้วก็วาง ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะ shift ก็คือการแบบ กด shift อะกด shift อย่างเงี้ยทำเป็นขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง ท่านผู้ชมสามารถวางทับส่วนของหญ้าพวกนี้ไปได้เลยนะครับ นี่ไงได้แล้ว ไปดูรูปแบบด้านหน้า กันเลยไปไปไป ตรงนี้อย่างนี้งั้น เดี๋ยวขอ fast forward ภาพก็แล้วกัน ไป้า อันนี้ไม่น่าเป็นกระจกนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผมว่าเดี๋ยวผมขอลองไปเอากระจกก่อนนะ คือคิดไม่ออกนะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นกระจกคู่เลยดีไหม ผมเผากระจกเผื่อไว้แล้วล่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอ ไปกระจกมาเลยก็แล้วกัน อย่างนั้นเจอกันครับ เย้โอเค อย่างนั้นผมจะมาลองเทสกันเลยนะฮะ ก็คือว่าผมจะลอง ถ้าสมมติว่ามันเป็นกระจกคู่อย่างเงี้ยมันจะสวยไหม ก็สวยดีนะ ก็สวยดีนะท่านผู้ชม งั้นเอาเป็นกระจกคู่ fast forward ภาพต่อ ไป พ่อมี emerald อะไรไปแลกอะพ่อขายดีๆนะพ่อ เนี่ยท่านผู้ชม อย่างเงี้ยดีนะ คือแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ Blue Ice นะครับ มันช่วยในการ transfer ใครจะเรียก transport ใครจะเรียก transfer ก็ได้นะฮะ มันก็คือในการช่วยในการเขาเรียกว่า เดินทางของเจ้าอะไรนะ มันจะช่วยเดินทางของเจ้าไอเทมนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปก็คือเราใช้ไม้แบบ ไม้อย่างเงี้ยเสร็จไปแล้วก็ ที่เหลือก็สามารถเอามาทำเป็น แพลงได้เลยนะครับ ไม้แปรรูปอ่ะ เกะกะ เดี๋ยวเอาอันนี้ทิ้งไปก่อน อันนี้ เดี๋ยวเอามาคราฟเพิ่มก่อน อันนี้เกะกะ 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 ผมควรทำเป็น shovel อีกอันหนึ่ง โอเค มา ต่อไปในการทำก็คือว่าขุดตรงนี้เลย โอเคท่านผู้ชมเสร็จแล้ว มา จะเดินก็เดินไป พ่อจะมาอยู่ในนี้ไม่ได้นะ โอเคนะคะท่านผู้ชมต่อ สถานการณ์ต่อไปก็คือเดี๋ยวผมเดาตรงนี้เป็นน้ำดียังไม่ลงไปนะ ต่อไปก็คือเหมือนเดิมเลยครับขุดไปเลยตรงนี้ ต้องฟาสต์ฟอร์แล้ว ว่ารอบนี้เราขุดเร็ว ผมจะเปลี่ยนพื้นให้มันครบทุกอันก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อ ทำไมเหล่าแกะมันช่างเยอะจริงๆนะเนี่ย แบบ ทำไมตอนนี้เราเกิดแรกๆไม่เจอแกะแทบสักตัว <laughs> โอเค ต่อไปก็คือวาง slab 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 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น slab อันนี้ก็เป็นดิน โอเค ขุดไปเลยอาจจะมีคนถามว่าทำไมชอบเล่นในมือถือ Bedrock รุ่น Bedrock ในมือถือสำหรับผมมันดูแบบ มันรู้สึกถึงความคุ้นชินนะครับ คือผมเป็นคนที่เล่น Minecraft มานานใช้ได้ เป็นเหมือนผู้เล่นเก่าอะครับ นั่นแหละ ก็มันรู้สึกแล้วเล่นเนี่ย คือผมไม่ได้เล่นบนคอม ผมเล่นในมือถือ มันก็ทำให้เราแบบคุ้นชินกับการเล่นในมือถือ มันอธิบายไม่ถูกครับท่านผู้ชม แต่บางคนเขาอาจจะชอบ Bedrock ก็ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าสมมุติท่านผู้ชมจะเล่น Bedrock นะครับ เอ้ย เล่น Java <laughs> พูดผิด ท่านผู้ชมผมก็จะไม่ได้ว่าอะไรที่ท่านผู้ชมจะเล่น Java เพราะมันก็คือสิทธิ์ของคุณ แต่ผมขอเล่น Bedrock ก็แล้วกัน และอย่างหนึ่งที่ผมไม่เล่น Java ก็คือผมอัดบนคอมไม่เป็น โอเคปะงั้นขอดีดนิ้วหลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จเลยก็แล้วกันแบบทำทุกอย่างอะทุกอย่างคือแบบหลังจากที่ทำห้องอะไรเสร็จ งั้นก็ fast forward ภาพดีดนิ้วอีกที โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำทางเดินตรงนี้ไว้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นห้องเดี๋ยวผมปอกเปลือกไม้ต่อเลยก็แล้วกัน ปอกเปลือกไม้ไม่ต้อง fast forward ก็แล้วกันนะฮะ โอเค ค่อยๆปอกไปนะฮะ คืออาจจะมีคนว่าทำไมวันนี้ผมไม่ลง Playment Wednesday นะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถหาเงินได้ในเกม มันหาเงินยากมากอะในเกม Tasty Planet Forever นะคะ แต่แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Project เนี้ยผมคิดว่า ผมอยากเล่นเกมนี้มากกว่านะครับ คือแบบ อยากเอา Project เนี้ยอยากทำ Project นี้ ที่สวยงามให้เสร็จก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งหรืออาชีพที่2ของเรานั่นเอง โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอ ร่างโครงสร้างห้องก่อนเริ่มเลยก็แล้วกัน นะฮะ ไป โอ้โห จะดีดนิ้วอีกมันก็ไม่ใช่ไหม จะดีดนิ้วอีกมันก็ไม่ใช่อ่ะ ดีดนิ้วเยอะมากอ่ะ ไม่ใช่ดีดนิ้วสิ fast forward สงสารคนตัดต่อ ก็ โอเค ได้ ขอขอบคุณแอป KineMaster นะครับ ที่ช่วยเราในการตัดต่อ เย่ คลิปเราออกมาสมบูรณ์ สมบูรณ์เพราะ KineMaster เขาเลยนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะ แค่เราใช้เขาเราก็ต้อง ให้เขาหน่อย โอเค เต็ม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  เนี่ยครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราคราฟสแลบมาเกินทำไงอะ อ่ะ นี่ไง เราก็จะได้เป็น2บล็อกเห็นไหมก็ มันก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะว่าเห็นไหมท่านผู้ชม มันก็คือสีเดียวกันเลย นะฮะ โอเค ถามว่าการสร้างอันเนี้ย โอเค ยากไหมเหรอ ไม่ยากนะท่านผู้ชม มันก็คือการสร้างแบบสร้างเหมือนอันเนี้ยแค่ อาจจะมีตัดตรงตัดต่อมากขึ้น ไม่มากขึ้นอ่ะ มันก็เท่าเดิมไหม โอเค อ้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเอาแลนเทิร์น มาแปะ แล้วก็คือลาก NPC มาแล้ว ทำหลังคาอะไรให้เรียบร้อย โอ้โห อยากเข้าซะเหลือเกินนะ โอเคนะครับ ทำหลังคาอะไรเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะลาก NPC เข้ามานะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ต่อไปก็คือวางไปเลย อันนี้คือผมค้า <laughs> มาเผื่อไง เผื่อแบบทุบแตกทุบแตกอย่างเงี้ยมันก็แบบ เนาะ นี่ไง ที่คราฟมาเผื่อผมกลัวมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็สวยดีนะ มันก็ดูแบบ มันดูต่อกันอะ ทำไมผมถึงทำต่อกัน ส่วนตัว นี่ไง เจอแล้ว ถูกแล้ว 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 ท่านผู้ชมถูกแล้ว ผมไม่ได้วางอะไรผิดนะ เมื่อกี้คิดว่าแบบมันต้องวางสแลบจริงๆ เราก็มีที่ให้วางสแลบของ ฟาร์มต่อไปอยู่แล้ว โรงแลกของ ทำไมชอบพูดว่าฟาร์ม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็โรงแลกของมันดูแบบแปลกๆไหม ผมควรพูดว่าที่แลกของโดยใช้ NPC นะครับ เมื่อกี้คืออะไร ทำไมมันยืน แคป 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 อยากแคปมาก แคปได้ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิ มันแบบ มันแปลกๆนะเนี่ย ผมว่าเกมผมบั๊กแล้วล่ะท่านผู้ชม แต่ผมว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วหรือยัง ได้เวลาอันสมควรแล้วหรือยัง ยังมั้ง ยัง อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอทำห้องให้เสร็จเลยก็แล้วกัน ไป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  รีบทำครับ แล้วก็ทำ slab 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 โอเค เดี๋ยวผมร่างโครงสร้างห้องให้เรียบร้อยไปก่อนก็แล้วกัน เหมือนเดิมครับ แล้วเตียงอ่ะพี่ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นในคลิปที่แล้วแล้วนะคะว่าเตียงของ NPC มันอยู่แถวๆนู้นหมดใช่ไหม นั่นแหละท่านผู้ชมมันคือเตียงของมันแล้ว หรือว่าจะให้ผมทุบอ่ะ ทุบแบบตัวไหนเอาอาชีพอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยเอาเตียงมันมากองไว้ก็แล้วกัน กองไว้ด้านหน้านั่นแหละ มันถึงมันไม่สวยแต่มันก็ใช้งานได้อะ เราเน้นใช้งานครับ ไม่ได้เราเน้นสวย ขนาดนี้ไม่ได้เน้นสวยนะเนี่ยโอเคนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นะคะ อย่างนั้นคลิปนี้นะครับ น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย พรุ่งนี้วันพฤหัสผมจะมาทำที่แลกของ Project โรงแลกของ 2.2 แล้วก็ตกแต่งอันนี้ให้เสร็จ ผมจะลาก NPC เข้ามาเองนะฮะ มันเหมือนแบบนอกบทอะ มันลากยากอะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เย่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  บาย